ละครเรื่องกระเช้าสีดาเป็นเรื่องราวของน้ำพิงสาวสวยผู้เพียบพร้อมทั้งฐานะและชาติกูนน้ำพิงแต่งงานกับลือเขาเป็นอดีตนายแบบที่พันตัวมาเปิดบริษัทท่องเที่ยวถึงแม้ว่าใครๆจะเตือนน้ำพิงว่าลือเป็นคนเจ้าชู้แต่น้ำพิงก็ยึดมั่นในสิ่งที่เธอเลือกเพราะเธอเชื่อมั่นในความรักที่ลือมีให้เธอ ส่วนรำนำเป็นเด็กในบ้านที่ลืออุปการะไว้เธอไม่สามารถเลือกชาติกำเนิดของตัวเองได้แต่เธอก็มีสิทธิเลือกโอกาสในชีวิตของเธอแม้ว่าจะลุ่มหลงรักใครหรือผู้ชายที่มีพระคุณกับเธอและความรักนี้มันเริ่มก่อตัวเมื่อไหร่เธอไม่สามารถรับรู้ได้เธอเป็นคนทะเยอทะยานต่อมาน้ำพิงขอให้รำนำตามไปฝึกงานกับลือที่ต่างจังหวัด รำนำได้โอกาสเหมาะเธอจึงแกล้งเมาเพื่อจะยุวยวนลือแต่ลือก็ไม่สนใจเขาบอกกับเธอว่าผู้หญิงที่เขารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือน้ำพิงแต่แล้วรำนำก็ไม่ยอมหยุดทำให้ลือโกโรธมากเขาจึงพูดย้ำกับรำนำว่าเป็นเพียงแค่เด็กในบ้านที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเท่านั้นรำนำจึงปลดกระดุมเสื้อออกเพื่อยุยยวนลือ งานนี้ผู้ชายเจ้าชู้อย่างลือจะอดใจไหวได้อย่างไรส่วนน้ำพิงเธอจับได้ว่าลือไปแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับปรมนำเด็กในบ้านที่ลืออุปก,การะไว้ความรักและความเชื่อใจที่มีให้ลือกลับถูกทําลายลงเมื่อถูกคนรักและไว้ใจหักหลังความรักจึงแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นน้ำพิงจึงต้องกลับมาทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอคืน ความทะเยอทะยานของรำนำนั้นจะพาให้ชีวิตลือน้ำพิงค์และอัมพลไปสู่จุดที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเปรียบชีวิตของรำนำเหมือนต้นกระเช้าสีดาเมื่อลื้อยสวยงามบนต้นไม้ใหญ่เติบโตได้ในบนซากที่เคยพักพิงพร้อมกัดกินพลังชีวิตของคนอื่นชีวิตอันไร้ค่าเหมือนต้นกระเช้าสีดาที่ไม่มีราคาอะไรเลยอย่าลืมติดตามชมกระเช้าสีดาทางช่องวันส1อด ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ